โกรธไปมันได้อะไรขึ้นมาโกรธไปก็ไม่เกิดประโยชน์ คนแรกที่เดือดร้อนก็คือตัวเราเองที่โกรธ คนที่เราไปโกรธเขา เขาก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไร เราก็ไม่มีประโยชน์อะไร ค่อยๆทำไปนะค่อยๆฝึกไป พอใจเราร่มเย็นแล้วมันมีความสุขนะ มันเป็นการทำสมถกรรมฐานอย่างหนึ่ง การเจริญเมตตาเนี่ยเป็นการทำสมถกรรมฐาน พอใจเราสงบร่มเย็นแล้วเนี่ย เราก็มาพัฒนาไปสู่วิปัสสนากรรมฐาน ใจเราร่มเย็นเรารู้ว่าขณะนี้ใจเราร่มเย็น เราก็จะเห็นนะความร่มเย็นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ใจเราเฉยๆเราก็รู้ไปตอนนี้ใจเราเฉยๆ เราก็จะเห็นความรู้สึกเฉยๆเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เรามาแผ่เมตตาอีกใจเราร่มเย็นอีก มันร่มเย็นอยู่ชั่วคราว เดี๋ยวมันก็หายไม่ร่มเย็น ก็จะเห็นนะทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าดีแค่ไหนนะ สุดท้ายก็ไม่เที่ยง อย่างเราเจริญเมตตาจิตเราสงบจิตเราสุขนี่เป็นสมถกรรมฐาน แล้วเราก็ดูไปจิตที่สุขจิตที่สงบก็ไม่เที่ยง นี่เป็นวิปัสสนากรรมฐาน ฝึกเรื่อยๆไปเราก็จะเห็นนะ ทุกอย่างทั้งดีและชั่ว เกิดแล้วดับทั้งสิ้น ต่อไปใจเราจะเป็นกลาง ต่อทุกสิ่งทุกอย่าง